อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเม วะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติ ระโส ยะถา อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตารโอ ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะเช้านี้นำบุญมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านตื่นเช้ามาหน้าตาสดใส มีชีวิตที่น่าพอใจรายล้อมด้วยพลังบวกพลังบุญเตือนสาธุ สาธุ สาธุ ค่ะ ข้อคิดประจำวันนี้คือไม่โทษตัวเองนะคะ ขอให้รักตัวเอง ตื่นเช้ามาโอบกอดตัวเอง ไม่โทษตัวเอง บางคนคิดโทษตัวเองว่าทำไมฉันเป็นเช่นนั้น ทำไมฉันเป็นเช่นนี้ เราไม่โทษตัวเอง เรารักตัวเอง เราเคารพในตัวเอง และเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราทำได้ คนอื่นทำได้ ฉันก็ทำได้ คนอื่นที่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเขามาก่อนเรา ไม่ใช่ว่าเขาเก่งไปกว่าเรา คนอื่นทำได้ เราก็ทำได้ เพราะฉะนั้นไม่โทษตัวเอง บางคนยังกังวลอยู่ ยังโทษตัวเองในความผิดที่ผ่านมา แทนที่จะทำไปข้างหน้า หรือไปหาที่เป้าหมายที่เราต้องการ ก็มานั่งวิตกกังวลอยู่กับอดีต อดีตที่ผ่านมา โทษว่าฉันไม่น่าเป็นอย่างนั้น ฉันไม่น่าเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่โทษตนเอง ให้อภัยตนเอง แล้วก็เดินหน้าก้าวต่อไป คิดว่าประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นจะเป็นประสบการณ์ที่ดี หรือประสบการณ์ที่ไม่ดี ก็เอามาเป็นบทเรียนเพื่อที่เราจะไม่ได้ผิดพลาดแบบนั้นอีก และก็สอนตัวเองว่าเราจะต้องหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยความไม่รู้ ตอนนี้เรารู้แล้วหยิบยกขึ้นมาเป็นตัวอย่าง เป็นกรณีศึกษา แล้วก็ นำมาแก้ปัญหาที่ว่าป้องกันและแก้ไข แล้วก็เดินไปต่อ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นข้อคิดวันนี้ไม่โทษตัวเอง บางคนที่คิดโทษตัวเองก็ยัง ระลึกนึกถึงว่าตัวเองเนี่ยไม่น่าเป็นคนแบบนี้ ฉันไม่น่าทำอย่างนี้ ฉันไม่น่าเลย นู่นนี่นั่น เสร็จแล้วมันก็เป็นตัวที่ขัดขวาง เป็นกำแพงกั้นที่เราจะ ก้าวไปต่อ ทำให้เราไม่กล้าที่จะลงมือทำ เพราะว่าเราได้โทษตัวเองไปแล้วนะคะ เราต้องเสกสิ่งที่เราต้องการได้ ถ้าเรามัวแต่โทษ มัวแต่อะไรตัวเองนั้นทำให้เราไม่กล้า เราก็มีแต่ความกลัว ความกลัวทำให้เราไม่ได้ลงมือทำ พอไม่ได้ลงมือทำ ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ตามมา เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่โทษตัวเอง ให้บอกรักตัวเอง โอบกอดตัวเอง ตื่นมา โอบกอดว่ารัก ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอนะ บอกฉันรักเธอนะ เรียกชื่อตัวเองเลยนะคะ สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ มาสเตอร์โค้ช NLP ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ